สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาลูกเสือนะคะ ก็จะมาพบกับครูเก๋และครูแคทนะคะ ในเรื่องกฎและเครื่องหมายการจราจรค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ กฎและเครื่องหมายจราจรนะคะ ลูกเสือจำเป็นจะต้องเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรและเข้าใจเครื่องหมายจราจรในฐานะผู้ใช้ถนนค่ะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนได้นะคะ ส่วนเครื่องหมายจราจรต่างๆที่นักเรียนจะต้องเจอ บนท้องถนนเวลาเดินทางนะคะ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
น้องๆ เคยได้เห็นเครื่องหมายจราจรบนท้องถนนกันไหมคะ และน้องๆ พอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมวันนี้ทางคณะผู้จัดทำจะมาแนะนำเครื่องหมายจราจรบนท้องถนนที่สำคัญสำคัญกันคร่าวๆนะคะ และก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายจราจรเหล่านี้ เรามารู้จักกับความหมายของเครื่องจราจรกันก่อนค่ะ เครื่องหมายจราจรเป็นสัญลักษณ์ทางจราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจร มักเป็นสัญญาณแสงหรือป้าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เพื่อกำหนดการบังคับการเคลื่อนตัวของการจราจร การจอด หรืออาจเป็นการเตือนหรือแนะนำทางจราจร สัญญาณไฟจราจรโดยทั่วไปประกอบด้วยสัญญาณไฟสามสี ติดตั้งตามทางแยกต่างๆ และทั้งสามสีนี้มีสีแดงคือให้หยุด สีเหลืองคือให้ระวังเตรียมหยุด และสีเขียวคือให้รถไปได้นั่นเอง ส่วนไฟจราจรพิเศษมีสีเหลืองเพียงสีเดียวกระพริบอยู่ ใช้สำหรับทางแยกที่ไม่พลุกพล่าน และให้ระมัดระวังว่ามีทางแยก ป้ายจราจรเป็นป้ายควบคุมจราจร ซึ่งมีสามประเภทด้วยกัน นั่นคือ เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ มักจะมีพื้นที่สีขาวขอบแดง เป็นป้ายกำหนดต้องทำตาม เช่น ป้ายหยุด ป้ายให้ทาง ป้ายห้ามแซง ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ป้ายห้ามรถยนต์ ป้ายหยุดตรวจ ป้ายห้ามจอดรถ ป้ายห้ามหยุดรถ ป้ายจำกัดความเร็ว เป็นต้น เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายเตือนนะคะ เป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า จะแบ่งเป็นสามประเภทคร่าวๆค่ะ หนึ่ง ป้ายเตือนตามรูปแบบและลักษณะที่กำหนด ส ป้ายเตือนที่แสดงด้วยข้อความหรือสัญลักษณ์ สาม ป้ายเตือนในการก่อสร้างต่างๆ เช่น ป้ายเตือนทางโค้งซ้าย ป้ายเตือนทางโค้งขวา ป้ายเตือนทางแคบลงด้านซ้าย ป้ายเตือนทางแคบลงด้านขวา ป้ายเตือนทางแคบลงทั้งสองด้าน ป้ายเตือนถนนลื่น ป้ายเตือนผิวขรุขระ ป้ายอุบัติเหตุข้างหน้า ป้ายระวังอันตราย เป็นต้นค่ะ และเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายแนะนำ เป็นป้ายที่แนะนำการเดินทางต่างๆ เช่น ป้ายแนะนำบอกจุดหมายปลายทาง ป้ายแนะนำทางแยก ป้ายแสดงทางข้าม ป้ายแสดงโรงพยาบาล ป้ายทางตัน ป้ายแสดงจุดกลับรถ ป้ายเริ่มทางด่วน หรือทางหลวงพิเศษ ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินหนึ่งหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสองหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสามหลัก ป้ายหมายเลขทางหลวงแผ่นดินสี่หลัก ป้ายท่าอากาศยาน ป้ายกิโลเมตร ป้ายชี้ทางไปสถานีรถไฟ เป็นต้น และนี่คือเครื่องหมายจราจรคร่าวๆ บนท้องถนนนั่นเองค่ะ ซึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ ได้ดูคลิปแนะนำกฎและเครื่องหมายการจราจรไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะขอสรุปง่ายๆเลยนะคะ เรื่องกฎและเครื่องหมายการจราจรนะคะ หนึ่ง ทำให้การจราจรไม่ติดขัดเมื่อทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ สอง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาลูกเสือเรื่องกฎและเครื่องหมายการจราจรไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ